บักหอยจูบจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิอ่อมบักหอยจ้า ซื้อเพิ่นมื้อเช้านี่จ้า พี่น้องว่าโลจักบาท เบิดนี่70 บาทจ้าโลหนึ่ง บักหอยจูบกับแพงเด้พี่น้อง โลละ70พะนะ สะอ่อนผู้ใด เพาะได้เนาะ ราคาดีดี เบิ่งหน่วยมีแต่หน่วยงามๆ มื้อนี้สิอ่อมบักหอยใส่ มีใบผงชูรสแล้วก็ ใบชะพูจ้ะเก็บข้างบ้าน ก็สิมีผัก กวางตุ้งอยู่กำหนึ่งอยู่ในตู้เย็นจ้ะสิอ่อมใส่ไปนำกันนี่แหละ ใบผงชูรสก็งามงามพี่น้องเบิ่งยอดอัวๆอยู่ ถ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิตัดตูดบักหอยก่อนจ้ะตัดก้นมันออกก่อน เด็ดผักจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับสมร พาเพลิน พี่น้อง อ่อมบักหอยจ้ามื้อนี่ มาแซ่บๆนำกันเด้อ กำลังลงมืออยู่จ้า ก่อนสิแกงก็ได้เตรียมเครื่องไว้แล้วล่ะจ้า มีเซอร์ไพรส์พร้อมพี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่ง ไปตำข้าวเบียร์ ครกทะลุจ้ะพี่น้องเห็นบ่ <laughs> จะว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บตำจนครกทะลุเป็นหูจังปังเลย เบิ่งดูนั่นเบิ่งดู ตำจนครกแตกจ้ะ เบิ่งพุ่นน่ะ แซ่บบ่แซ่บแต่มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องบัดนี้ ตำจนครกแตกจ้ะ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องส่องเห็นเลยแม่เห็นบ่ เห็นตาข่อยบ่พุ่นน่ะ <laughs> ตำจนครกแตก ใส่น้ำปลาร้าจ้า อันนี้ใส่บักหอยไปแล้วเด้พี่น้องใส่บักหอยกับเครื่องไปแล้ว เกลือก็ใส่ไปพร้อมพริกแล้วจ้า เดี๋ยวเขาใส่รสดีจักหน่อย โอ้ บักหอยก็เริ่มสุกแล้วจ้า เดี๋ยวเขามาใส่ผักกันเลย เห็นผักว่าพี่น้อง นี่จ้าผักเฮา ก็สิเฮ็ดเป็นแน่สุกคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ในนี้ก็มี อีตู ผักชีลาวต้นหอมจ้ะ เดี๋ยวเราไว้ใส่สุดท้าย เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดอีกสักพัก ปิดฝาไว้ อันนี้เป็นข้าวเบียร์ที่ตำแล้วจ้ะ ข้าวเบียร์ก็ใส่ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวแช่น้ำ อ่อมบักหอยจ้า มาใส่ผักกันเลย แล้วล่ะจ้า เสร็จเรียบร้อยอ่อมบักหอยแซ่บๆจ้า แล้วๆจ้า อ่อมบักหอยเฮาแล้วๆ มาซิมจ้า ฮ้อนๆเด้อนี่ อ่อมบักหอย มาซดน้ำ ซดน้ำมันก่อนจ้ะควันออกหุยๆเด้อพี่น้อง แซ่บ หาไม้จิ้มไว้ก่อนจ้ะยันดูดบ่ออก เตรียมการ ทั่วสิแล้ว ฮ้อนก็ฮ้อน ตำข้าวเบียร์จนครกแตกจ้ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน บ่ออกเทียที่หนึ่งบ่ออก บ่ออกจ้ะ ออกแล้ว แซ่บ จุบสามเทียจังออก ใส่ไม้มาซอย เอาไม้มาซอยอันเคลียร์ฝามันจ้ะ ควันออกหุยๆเลยพี่น้อง มามามา แซ่บหลาย ไม่เคลียร์ฝามันก่อนจ้ะ ดูดบ่ได้เดี๋ยวมันสิเข้าคอ โอ้ยฮ้อน ช่วงนี้เมนูตำ ต้องไปหาซื้อครกใหม่จ้ะ <laughs> เฮ็ด ตำข้าวเบียร์เทีเดียวแตกไปเลยไหม ใส่ครกเปลืองเปลืองอยู่บ้าน ตำแตกนี่แหละ บ่ออก บ่ออกจ้ะพี่น้อง ขอความช่วยเหลือจากไม้ ผัก มันฮ้อนอยู่ อันนี้จูบง่ายน้อยๆจูบง่ายจ้ะ น้อยใหญ่บางหันมันฆ่าลูกมัน มันมีลูกมันนำ ลูกน้อยๆ โอ้ยแซ่บพี่น้อง เหี่ยวออก เปิดพัดลมก็สิเสียงดังพี่น้องเลย แกงก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนจ้ะ โอ้ยแซ่บ ออกแล้ว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวขอตัวจัดการกับบักหอยก่อนจ้า